มาถึงช่วงเวลาของ Green Report แล้วนะคะ วันนี้พาไปสวนสัตว์ค่ะ ติดตามกับพี่บีได้เลยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Green Report วันนี้จะพาไปดูความน่ารักของน้องบัดดี้ น้องลัคกี้นะคะ ลูกนกคาสโซวารีคู่แรกที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ หลังจากที่มีการเพาะขยายพันธุ์ด้วยวิธีธรรมชาติมานานถึง สาม ปี ไปติดตามกันเลยค่ะ เป็นความสำเร็จของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี หลังจากพยายามจับคู่นกคาสโซวารีให้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติมาตลอด สาม ปี ก่อนนี้แม่นกออกไข่มาแล้ว สาม ครั้ง แต่มีลิงมาขโมยไข่ไป จนมาถึงครั้งที่ สี่ ด้วยการดูแลอย่างดีทำให้ลูกนกคู่แรกฟักออกจากไข่ได้สำเร็จ
นกคาสโซวารีนะครับที่ ให้กำเนิดลูกนะครับหลังจากมาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว นะครับจำนวนสองตัว นะครับสำหรับพ่อแม่คู่นี้ก็ก็อายุประมาณยี่สิบปีนะครับยี่สิบปี แล้วก็ให้กำเนิดลูกมารู้สึกจะเป็นช่วงห้าพฤษภานะครับตอนนี้ก็เราดูแล มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
บัดดี้ ลัคกี้ คือชื่อของลูกนกคาสโซวารีคู่นี้ โดยจะสังเกตได้ว่าลูกนกจะอยู่ในกรงเดียวกับพ่อนก ส่วนแม่นกจะอยู่นอกกรงด้วยเหตุผลนี้
เพราะว่า อ่า ถ้าเขามีลูกแล้วเนี่ย เขามาเห็นอะเขาจะมาทำร้าย
ทำไมถึงทำร้ายล่ะ
<chuckles>
ฮะ เออทำไมมันเป็นสัญชาตญาณ
อาเป็นสัญชาตญาณครับ อืม เขาจะมาทำร้ายเราต้องเลยแยกไว้ขนาด แยกไว้
แต่พ่อแต่ตัวพ่อจะไม่ทำร้ายลูก
ไม่ครับ ดูแลเลี้ยงลูกอย่างดีมาก
เออแปลกเนอะ นกคาสโซวารีเป็นนกขนาดใหญ่ที่บินไม่ได้ มาจากปาปัวนิวกินีและตอนเหนือของออสเตรเลีย ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่และช่วงขาคล้ายนกไดโนเสาร์จึงเรียกว่าเป็นนกยักษ์ดึกดำบรรพ์มีขนปกคลุมคล้ายเส้นผม หัวและคอไม่มีขน มีสีสันสวยงามสะดุดตา
พ่อแม่ของเขาแล้วก็ลูกมีความแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตอนนี้เราก็เปิดให้ นักท่องเที่ยวที่ที่สนใจที่จะมาชมมาเรียนรู้วิถีชีวิตสัตว์ป่านะครับให้มาชมได้แล้วนะครับท่านเข้ามาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวว่านกชนิดนี้จะอยู่ในโซนออสเตรเลียก็มาที่โซนออสเตรเลียแล้วก็ นอกจากนกคาสโซวารีแล้วยังมีสัตว์ป่าแถบทางออสเตรเลียหลายชนิดที่ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยเห็น
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ ถ้าไปชมต้องชมผ่านกรงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทางสวนสัตว์ไม่อนุญาตให้เข้าใกล้เลย เห็นสวยๆแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นนกที่อันตรายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
อ๋อ
เวลาที่นกชนิดนี้โกรธขึ้นมา มันกระโดดถีบขาคู่เนี่ยอีกฝั่งเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะคะ
โอ้โฮ
แรงมันเยอะ
ค่ะนี่มันตัวใหญ่เหมือนนกกระจอกเทศเลยนะคะเนี่ย
โอ้เพราะฉะนั้นเขา
ใช่
โอ้เขาวงเดียวกันอะเนาะอ่ะยังไงมีป้ายตรงป้ายเตือนอะไรเจ้าหน้าที่เตือนอะไรก็ฟังหน่อยแล้วกันนะคะขอบคุณมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่บี
ค่ะน้องวี
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ